ปักสีฝันสีปุ่ม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Bayan Channel นะคะ
แล้วก็เดียสมัยนะคะ
วัน
อย่าลืมช่องน้องสีโต้เธอฉันด้วยเธอแกล้งฉัน
นี้นะคะ อ๋อ นี่ค่ะ แล้วก็พบกับน้องรอดียะนะคะสวัสดีทุกคนก่อน
เหงา สวัสดีครับพี่สมยอม
ไม่ใช่ละคนสวัสดีทุกคนนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะมาแบบว่ายังไงคลิปสั้นๆเนาะนี่มีน้องลูกหมีมาด้วยนะคะหนึ่งตัวชื่อน้องแมว
อันนั่นก็คือลูกของหนูนะคะทุกคนหนูมีลูกแล้ว
ว้ายลูกชื่ออะไรคะ
พี่มีน้องมียังไงกันนะ
น้องลูกหมีใช่ไหมคะ น้องลูกหมีหันมามองกล้องหน่อยทักทายกล้องหน่อยค่ะ
มี <laughs> ตอนนี้
วันนี้นะคะก็พาเพื่อนๆนะคะ
อ้าววันไหนครับจะกันของย่าอยากไปครับ
มา นั่งกินลมชมวิว นิ่งๆ น้องลูกหมีหมีจริง ๆ เลยนะคะ ตัวดำปิดเลยนะคะ
<laughs>
ก็
เขาเรียกว่ามีดำ
ฝนก็ใกล้ตกแล้วด้วยแหละ แต่พอดีว่าเมื่อกี้นะคะ เอาข้าวไปให้น้องแมว
หายไปแล้ว
เอาข้าวไปให้น้องแมวนะคะแล้วก็แวะ
มีคนน่ารักอันนี้
ใครมาคะ แล้วก็แวะมาเที่ยวนั่งกินลมชมวิวนะคะ พาหลานมานั่งชมบรรยากาศช่วงเย็นๆอ๋อเหรอ
วายันเพื่อนน้องมา วายันเพื่อนน้องมาอลิต เอาแมวมาฉันไหน
มาชมบรรยากาศช่วงเย็นๆแหมดูนางจะดีดานะคะ
เอ้า บี
เพื่อนนางมานะคะ ไหนดูซิ
เนี่ย <laughs> อย่าขอบ
นี่น้องกลัวใหญ่เลย ทุกคนเห็นไหมบรรยากาศดีมากๆในช่วงกลางวันจะบอกเลยว่าบรรยากาศดีนะคะแล้วก็น้ำใสมากเลย
ไปตามพัดลม
วันนี้มาแบบไม่นานแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว
น้องเก่งไหม
นี่ขากลับนะคะ แอบพาแวะ
เก่ง
แวบๆนิดนึงเมื่อกี้แอบนั่งไลฟ์สดด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ สัญญาณเน็ตไม่ดีค่ะ ทุกคนก็เลยมาขออัดคลิปสั้น ๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ให้มาชมบรรยากาศบ้านเรานี่เลยนะคะ เนี่ยตอนเย็นๆก็จะมีเด็กๆนะคะ ผู้ปกครองก็พาเด็กมานั่งเล่นริมน้ำเนาะ นี่เลย เพื่อนน้องชื่ออะไรบ้างอะ
ไปถามเขา
<laughs> นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนแค่แบบคิดถึงนะคะ
ไปน้ำยังไหมไปเลยเว้ย
ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย คลิปนี้ก็ไม่ได้ตัดต่อนะคะ ก็
เก่ง
ถ่ายสดแล้วก็เดี๋ยวก็ลงเลยนะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลา
ลงไม่เป็นนะ
17:10 น.นะคะ นี่เลยบรรยากาศดีไหม
ไปเก็บไม้มานะ
เดี๋ยวขออนุญาต มาเพื่อนๆชมนะคะ นี่เห็นไหม บรรยากาศดีมาก
เลย มาน้องเนี่ยได้ยัง
นี่ค่ะ
นั่นจ้า
ค่ำแล้ว เด็กๆเล่นน้ำกัน <laughs> เห็นไหมน้ำใสมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆเนี่ย ไปเล่นน้ำคลองอีกทีหนึ่งจริงๆคลองตลิ่งชันนะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเล่นน้ำอีกรอบหนึ่งคิดถึงมากไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะคะ
ทำไร จะเขาเซปุย
บรรยากาศดีนะทุกคน ใครอยากมาเที่ยวระนองนะคะ มาได้เลย เดี๋ยวบายันพาเที่ยว นี่เลยนะคะ บรรยากาศ จะบอกว่าช่วงนี้โควิดเนาะก็ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนกัน ก็มาเที่ยวที่แบบใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ไม่กล้าไปไหน โอเค ชมบรรยากาศกันหอมปากหอมคอแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาหลานกลับบ้านแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะจ๊ะ love ๆทุกคนค่ะ